โดยทุกคนค่ะ ก็รู้สึกยินดีนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกของการประชุมกตมนที่ได้มีโอกาสพบกับพวกท่าน อย่างเป็นทางการนะคะ ก็
โรงเรียนหนึ่งโรงเรียนสามระบบ
ห้องเรียนดูแลความปลอดภัยของนักเรียนนะครับนะผ่านระบบโคเบ
ทุกท่านนะคะ กลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะ ก็จะมีงานดังนี้นะคะ
ขออนุญาตชี้แจงในส่วนของการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการประจำปี
ส่วนการบริหารงบประมาณของปี 2567 นะคะสกทค่ะจะโอนเงินมาให้เรานะคะ เป็น 5 หมวดนะคะ
2 กลุ่มอำนวยการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เน้นย้ำมาตรการป้องกันความปลอดภัย
สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะการสอบสุดท้ายของโรงเรียนเลยเนี่ย
จริงในสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือต้อง บูรณาการต้องประยุกต์และอีกอย่างหนึ่ง เด็กที่มันนอกมันจะพยายามจะหนีออก
อยู่ก็จะได้ไปในลู่เดียวกันนะคะเพราะปีที่แล้วเราก็
เขาทำอะไรแค่ไหนในแต่ละงาน แล้วมันประกาศในกฎกระทรวงด้วย มันสามารถมันย่อยได้เพียงแต่ว่าให้ระบบมันมีความเป็นมาตรฐาน
ก็ยังไม่ปวดหัวเท่าไหร่นะเพราะว่าก็พอที่จะไปจินตนาการเอาเองได้ว่างานน่าจะอยู่ส่วนไหน
ที่เดียวก็คือว่า เท่าที่ทั้งหมดนี้นะคะ คือ
นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษารวมทั้งท่านผอ.กลุ่มผอ.หน่วย แล้วก็ศึกษานิเทศทุกท่านค่ะขอปิดประชุมค่ะขอบคุณค่ะ